สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนลง Summoner Road ของธาตุพืชนะครับ เราจะใช้ทีมแรกเป็นทีม luck นะ ก็คือ มันไม่มีอะไรครับ แค่ใช้ luck ไปเฉยๆใช้ไป สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย ที่จะมาฟาร์มเพื่อจะไปอัพโอคารุนเนี่ย ผมแนะนำให้คุณเล่นแค่ด่าน1กับด่าน2พอนะครับ อย่าไปเล่นด่านอื่น เพราะว่ามันจะยากเกินไป แค่ด่าน1กับด่าน2เล่นประมาณ3รอบเนี่ย3 loop อะก็น่าจะอัพได้แล้วนะโอคารุน1ตัว โอเค จบแล้ว สำหรับด่านหนึ่งด่านหนึ่งไม่มีอะไรมากครับ แค่ทำ damage ใส่บอสไปก็ตายแล้วครับ ไม่มี mechanic อะไรที่มันซับซ้อนนะครับ โอเค ต่อไปเป็นด่านที่2นะครับ ด่านที่2เนี่ย ผมจะใช้ทีม nuke นะ แต่ว่าทีม nuke ผมอันนี้ มันค่อนข้างกระจอกนะครับ เพราะผมอยากลองอะไรแปลกๆดู แล้วมันก็แปลกจริงฮะ ใช้ทีม nuke ไปเลยนะครับ มีไซตามะ1ตัวก็ต่อยไปเลย มันก็จบแล้วล่ะ ถ้าคุณมีตัวละครที่มากพอแล้วเนี่ย แล้วอยากเล่น ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ดูไปก่อนนะครับ เพราะว่า mechanic ด่านนี้มันค่อนข้าง ไม่ใช่ดิ ไอ้ Summoner Road อันนี้มันค่อนข้างฮานะครับ มันเล่นเกี่ยวกับติดพิษค่อนข้างเยอะเลย คุณต้องมีของพิษเรือกับตัวละครพิษค่อนข้างจะพร้อมด้วยนะ ถึงจะ perfect จะพูดยังไงครับ ผมก็คิดคำพูดไม่ออกเหมือนกัน อ่ะ ต่อไปด่านที่3เนี่ย เราต้องทำติดพิษใส่บอสนะครับ แล้วก็ต้องมีล้าง สักตัวนะครับ อย่าเอา auto heal มาเล่นด่านที่3นะครับ ให้เอาล้างมา ผมเลือกชูนะมานะ เพราะว่ามันมีทั้งล้างแล้วก็มีทั้ง heal อ่ะ ถ้าไม่มีของล้าง ไอ้ถ้าไม่มีล้างตัวล้างเนี่ย เราก็ใช้ของล้างได้นะครับ เมื่อกี้ที่ผมหยิบมา จะเป็นเคราโทสหรือว่าเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ก็ได้ของอีเวนต์นะ เคราโทสเนี่ยฟาร์มจากมังกรแสงนะครับ ที่เป็นบอสธรรมดา อ่ะ แล้วด่านเนี้ยผมเล่นยังไง มันไม่มีพิษสักอย่าง ไม่มีทำให้ศัตรูติดพิษสักอย่าง อันนี้เป็นเพราะว่าผมเล่นทีม pure damage นะ คือ ตีสดนะครับ คือคุณจะตีสดก็ได้นะ แต่ว่ามันจะ damage เบามากนะเห็นไหมนะ สภาพตีเข้ามีกี่ร้อยเนี่ย ก็อันนี้ผมกำลัง set up อยู่นะ เปิด buff ตัวละครให้ครบก่อน แล้วค่อย nuke มันทีเดียวนะครับ แต่ถ้าคุณมี ทำให้ติดพิษได้ก็ทำให้ติดพิษไปเลยครับผม ซึ่ง ผมเอาของพิษไปเล่นอีกทีมหนึ่งในทีมในด่านที่4นะ โอเค ตรงนี้บอสจะเป็น iframe นะครับผม แล้วก็ทำ damage แบบชุดเดียวเลย เห็นไหม ถ้าสมมติว่าตัวละครเราติดพิษอยู่จะโดน damage 6,000 นะครับ คือนั่นแหละคุณต้องเอา heal มานะครับ ที่ไม่ใช่ heal auto นะครับ ก็อย่าให้ตัวละครเราโดน พิษด้วยครับ แล้วก็คือเอาล้างสถานะมา มันจะช่วยได้เยอะเลย ตรงนี้แม่งบอสมันขยับเยอะครับฮาสกิพอมันโจมตีมันโจมตีเป็นจุดนะครับ เห็นสภาพมันตีทั้งสนามอย่างนี้มันตีแค่จุดจุดเดียวนะครับ โคตรชั่วเลยครับตัวละครโอเคครับ จบแล้วด่าน3ต่อไปเป็นด่านที่4ด่านที่4เนี่ยบอส ค่อนข้างจะยากที่สุดและใน1ใน5นี้นะครับ แล้วก็มอนข้างทางเนี่ยใน wave 1 wave 2เนี่ย มันมี mechanic ของมันด้วยนะครับ มอนข้างทางเนี่ย คือ ไอตัวมังกรเนี่ยเราตีสดได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าตี cri กับมันนะครับ ถ้าตี cri กับมันจะตีไม่เข้านะครับ ส่วนไอเจ้าตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ย โครงกระดูกโครงกระดูกเราต้องทำให้ติดพิษนะครับ เราต้องทำให้มันติดพิษถึงเราจะตีมันเข้าครับ อ่ะ อันนี้ผมจะ set up ก่อนนะ แล้วค่อยตี นะครับ มังกรมันมีแช่แล้วด้วย ตอนนี้กำลัง set up นะครับผมแนะนำให้คุณไม่ดิ คือคุณ ต้องเอา Blessed Necklace มา2อันนะ เห็นไหมที่ผมใช้อยู่ ของเฟิร์นแล้วก็ไอตัวชิโร่นะครับ เดี๋ยวไปอธิบายอีกทีใน wave ที่4แล้วกัน wave สุดท้าย ว่าทำไมถึงต้องใช้นะครับ หลังจากที่คุณเปิดไอ้เจ้าตัว True Art ของไอ้ ลิซ่าได้ก็เริ่มโยนเลยนะครับ เริ่มโยนไอ้ตัว Blessed Necklace ให้เลย นี่ครับ ตามนั้นนะครับ มังกรมันโดน damage สดได้เลย แต่อย่า cri ส่วนไอ้เจ้าตัวโครงกระดูกต้องโดนพิษถึงจะตีเข้านะครับ อ่ะ ต่อไป wave ที่3 wave ที่3เนี่ย เหมือนสู้กับไอตัวในโนวานะครับ โนวาวันศุกร์ ไม่มีอะไรมาก ก็ทำ damage ไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็น iframe ฮะ แต่ damage มันไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะครับ บอสตัวนี้ damage ค่อนข้างเบาเลย อ่ะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมโยนไอ Blessed Necklace ครบทุกตัวแล้ว แล้ว buff มันยังอยู่นะครับ นี่คือสาเหตุที่ต้องเอาลิซ่ามานะครับ ถ้าไม่เอาลิซ่ามาเนี่ย loop มันจะไม่ทันนะครับ loop ของไอ้เจ้าตัว Blessed Necklace มันจะไม่ทันนะ ถ้าคุณไม่ได้เอาลิซ่ามา โอเค ตายแล้ว ต่อไปเนี่ยเป็น wave ที่ 4 wave สุดท้ายครับ อ่ะ บอสมี mechanic คือ 1 ครับ มันจะโดน damage แรงขึ้นต่อเมื่อเราตัวเราติดพิษนะครับ ยิ่งติดพิษเยอะ ยิ่งทำ damage ใส่มันแรงนะครับ หากไม่มีพิษอยู่ก็ทำ damage แทบไม่เข้าเลย อันนี้โดนทุกตัวนะครับพิษอย่าไปล้างออกนะครับ แล้วก็คุณเห็นจุด 3 จุดไหมครับ จุดตรงกลางบอสอะบอสมันจะทำการระเบิดพิษใส่เรานะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีพิษ stack อยู่ตรงตัวเราทั้งหมด 4 stack เนี่ย เราจะโดน damage 8,000 นะครับ ก็คือตายอย่างเขียดครับ เพราะเลือดแม่งเหลือ 1 ตลอดครับ เห็นไหม ก็เลยต้องใช้ Brazen Necklace เนี่ย คือ Brazen Necklace เนี่ยมันคือของชุบนะครับ ถ้ามันตายมันจะเด้งเลือดกลับมา ครึ่งหนึ่งนี่ครับ เห็นไหม เด้งเลือดกลับมาละนี่ครับสาเหตุที่ว่าทำไมต้องใช้ loop ของไอ้เจ้าตัวลิซ่า แล้วก็ Brazen Necklace นะครับหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ข้ามไปเลยครับมีโจมตีสุดท้ายด้วย มันเบานะ แต่จริงมันก็ไม่เบาแล้วมันแรงนะครับ แต่แค่โล่ชิโร่มันหนานะครับ โอเค ต่อไปเป็น wave ที่ 5 นะครับ wave ที่ 5 stage ที่ 5 ครับ ด่านที่ 5 เลย ด่านที่ 5 เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ มันค่อนข้างง่ายเลย ก็คือนวดบอสอย่างเดียวเลยครับ นวดนวดนวด ส่วนมอนข้างทางเนี่ยเราทำขี้ใส่มันไม่ได้นะครับ ไอ้เจ้าตัวก้อนกลมๆสีเทาๆ มันบอกว่ามันไม่เอา cri damage ครับ ไม่รับคีก็คือผมก็จะไม่ได้ใช้คีใส่มันช่วงต้นเกมนะครับ ผมก็จะใช้ไอ้เจ้าตัวเฟนกับไอ้สารคัวโดยการกด art ธรรมดา แล้วก็ให้ art กด True Art แล้วก็ไอ้ลินลูเวียก็ใช้ art อย่างเดียว เพื่อ buff damage 10 stack ของมันนะครับ อ่ะ นี่ ตอนนี้กี่ stack แล้ว ผมมองจอไม่เห็นนะ คือแบบภาพมันเล็กมากเลย ผมมานั่งพากทับเนี่ย อ่ะกระปาไปเรื่อยๆครับ เนี่ยไอ้เจ้าก้อนกลมๆเนี่ยมันโดนคีไม่ได้นะครับ ก็ตีธรรมดาไป อย่าคีพอมันตายหมดแล้วค่อยปาคีใส่มันก็ได้ ไม่ดิ wave สุดท้ายค่อยคีใส่มันได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ฆ่าลูกน้องก็ได้เหมือนกันนะครับ ฆ่าบอสอย่างเดียวก็ได้ โฟกัสที่บอสอย่างเดียว นี่ พอถึงจุดแรกเนี่ยบอสมันจะดำดินลงไปฮะ จุดที่2ก็ดำดินนะ จุดที่3ก็ดำดินเหมือนกันครับ ส่วนจุดที่4เนี่ยมันไม่ดำนะครับ ก็ทำ damage ได้เลย nuke ใส่ได้เลย บอสเนี่ยไอตัวเนี้ย ถ้าคุณปล่อยให้มันเล่นนะ มันจะชาเราได้นะ ก็ชาประมาณ10กว่าวินี่แหละผมไม่ได้นับหรอก แต่มันนานแหละ อ่ะ ตรงนี้ burst ได้เลย เรียบร้อยครับ ตาย เนี่ยครับ ง่ายมากเลยด่านสุดท้าย ไม่เหมือนด่านเมื่อกี้ครับ มันยากมากเลยครับ ก็นะครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ก็เล่นแค่ 2 ด่านพอครับ ด่าน 1 ด่าน 2 ด่าน 3 ด่าน 4 ด่าน 5 เนี่ยอย่าไปเล่นเลยครับ มันทำลายจิตใจคุณเองนะครับ